เอาครับมาใหม่ครับคริสปิมออกบอลมาทางด้านขวาสเตนิโอ ค่อยๆลากมาไหลมาโอ้โหเสกสรรไม่มีใครประกบลองยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับลูกไฟอีกแล้วเสกสรร ราตรีนาทีที่49ระยอง FC ขึ้นนำ 1-0 ครับ
โอ้โหเจ้าของฉายาจูดเบลิเซ่ครับกดลูกไฟลูกนี้ครับให้ประตูแล้วครับ โอ้ดูครับพาบอลมาครับแต่สเตนิโอจูเนียร์ครับ ดูครับเปิดกลับมาให้ตรงกลางแล้วยิงโอ้โหจับบอลจังหวะเดียวแล้วยิงลูกนี้เข้าข้อดีเหลือเกินครับโอ้ชนิดที่เควินเรเมโนซ่านี่พยายามพุ่งบินปัดแล้วครับแต่ไม่ทันจริงๆครับ สุดสวยเลยครับจังหวะนี้ของเสกสรร ราตรี
ไม่ กองหลังชลบุรีนี้ไม่ได้ดูเลยครับ เกมที่ยิงไชนีสไทเป
ครับ
โอ้โห
นี่ครับก็สัญลักษณ์ท่าดีใจของเขาครับจูดเปลิงเซครับเจ้าของฉายาครับเสกสรร ราตรี
1-0 ไปแล้วครับ เอาครับเจ้าถิ่นระยองขึ้นนำโอ้โห